ล้ำเส้นจนเกินไปหรือเปล่า ผู้ใกล้ชิดผู้บริหารออกมาโพสต์รัวๆ สวัสดีครับ พี่น้องมิตรหมอแคนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ คลิปนี้ไทสีเกดสิยกเอาประเด็นปรบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง สาเหตุที่เกิดขึ้น มันมีมาตั้งแต่มื้อวานแล้วครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแอดมินพีท บ่ว่าจะเป็นทีมงานขอบตาดัง ล่าสุด ที่ว่าบ่เคยโพสต์มาก่อนกะได้โพสต์ คือเสี่ยนนท์ เสี่ยวบอสโจ เกี่ยวกับประเด็นฮิตประเด็นฮ้อน ที่มันเกิดขึ้น กับผู้ติดตามศิลปิน ที่ทำงานเฮ็ดงานก้าวล่วง อย่างแอดมินพีทที่เพิ่นโพสต์เก่งจริงทุบหม้อข้าวตัวเองเนี่ย แท้ๆ ห้ามหัวผู้บริหารแท้ๆ นี่นะ แฮชแท็กผู้ติดตามหมอลำ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นได้โพสต์ขึ้นมาแบบนี้ การที่คนติดตามหมอร้องหมอลำนี่ สิเฮ็ดงาน สิเฮ็ดแนวใดแนวหนึ่งนี่ มันต้องรู้สึกด้วยมารยาท มันต้องเกรงใจทีมผู้บริหารเพิ่นก่อน อันดับแรก เรื่องมารยาท ว่าเฮ็ดอันนี้สมควรเฮ็ดบ่ เฮ็ดอันนี้มันถูกต้องบ่ สิเฮ็ดแบบนี้ มันต้องร่วมด้วยช่วยกัน ระหว่างผู้ติดตามกับทีมงาน กับผู้บริหาร ผู้ติดตามคือมีอิทธิพลหลาย คนนอกคือมีอิทธิพลหลายกว่าคนใน เพราะหยัง อันที่สิเว้าคือปรบมือข้างเดียวมันคงไม่ดัง ถ้าคนข้างในบ่ให้ความร่วมมือ มันก็เป็นไปบ่ได้ ที่สิเฮ็ด ที่สิกระทำ หรือว่าคนข้างในอ่อนเกินไป ด้วยความคิด ด้วยความอ่าน บ่ทันเกม ผู้ที่เข้ามาชักจูง ผู้ที่เข้ามาชักนำ หรือไม่ต่างก็ร่วมด้วยช่วยกัน ในการกระทำสิ่งนี้ขึ้นมา บ่ว่าจะเป็นภาพที่มันปรากฏลงบนสื่อโซเชียล มันเป็นหยังต้องไปทำแบบนั้น แสดงว่าความเกรงอกเกรงใจบ่มี คือในตัวศิลปินเองคิดแต่ว่ากูเด่น คิดแต่ว่ากูดัง แต่ดังในทางใดบ่ฮู้ เพราะหยัง เพราะมีผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังว่า หนูดังแล้วนะ หนูเก่งแล้วนะ หนูเป็นตัวชูโรงได้แล้วนะ จั่งไปโยกโยนโอนสื่อไปถึงคนนอก ที่สิมาตก สิมาแต่งเพลงให้ โดยเอารูปศิลปินนี่ละ ผู้ที่อยากเด่น ผู้ที่อยากดังนี่ เอาไปแขวนนำ ว่าสิแต่งเพลงให้ผู้นี้ ทั้งๆ ที่ในองค์กร เขายังบ่ทันได้ว่าอีหยัง ศิลปินก็อยากดังเกินหน้าเกินตา จนเหยียบหัวไอดอล จนเหยียบหัวผู้บริหาร คนที่สิเข้ามาเฮ็ดเพลงให้ ก็คิดว่าเจ้าของเก่ง โดยการกระทำ มันบ่แม่นด้วยมารยาท คือว่าสร้าง เว้าง่ายๆ มันมีแต่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมา เพราะหยัง มันจะเกิดเหตุซ้ำรอย คือกับหลายๆ คนที่คิดว่าเจ้าของเก่ง คิดว่าเจ้าของปัง คิดว่าเจ้าของดัง แล้วเฮ็ดโตบ่เห็นหัวผู้บริหาร ออก ผลสุดท้ายก็อยู่บ่ได้ กูอยากเด่น กูอยากดัง เพราะผู้บริหารบ่ได้ปั้น บ่ได้แต่งกู จั่งซี้ ก็เลยออกไป ผลสุดท้าย ความดัง ความปัง บ่มีหม่องเห็น นั่นครับ หลงผิด คิดว่าเจ้าของเก่ง คิดว่าเจ้าของดัง คิดว่าเจ้าของปัง เหยียบไอดอล เหยียบหัวผู้บริหาร ให้ความร่วมมือกับคนภายนอก คนแบบนี้ ไปทางใดบ่มีความเจริญครับ เพราะหยัง ไม่เคารพกฎ ไม่เคารพกติกา แม้อยู่ภายใต้องค์กรเดียวกัน ขนาดผู้บริหารยังเหยียบหัว แล้วคนอื่นๆ จะไปเหลืออะไร เอาคลิปนี้ฝากต้อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม